ดอกเบี้ยนะครับเงินกู้สินเชื่อบ้านนะครับในเดือนมกราคมปี 2566 นี้นะครับก็อย่างที่บอกไปครับถ้าเราลองสังเกตดูนะสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนมากๆอยากให้ดูดอกเบี้ยเฉลี่ย3ปีแรกก่อนครับดอกเบี้ยเฉลี่ย3ปีแรกของทุกธนาคารปรับเพิ่มสูงขึ้นอย่างสังเกตได้ชัดมากๆเลยนะครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ความรู้การเงินที่จะมีออกมาอีกเรื่อยๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขอ recap นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2565 นะครับและจะเป็นเหตุการณ์ที่สืบเนื่องต่อมาจนถึงปี 2566 ที่กำลังจะถึงนี้นะครับก็ทุกคนน่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าในปี 2565 ที่ผ่านมานี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยนะครับรวมถึงประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับได้เผชิญหน้ากับภาวะเงินเฟ้อที่สูงมากในรอบหลายสิบปีนะครับ 30-40 ปีเนี่ยไม่เคยสูงเท่ากับปี 2565 ที่ผ่านมานะครับซึ่งต้องบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นไปถึงระดับ 7 หรือเกือบๆ 8% ของบ้านเรานะครับถ้าเป็นของสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับขึ้นไปเยอะกว่านั้นอีกครับขึ้นไปเกือบๆ 8-9% เลยนะครับในบางเดือนนะ ซึ่งแน่นอนครับว่าการปรับขึ้นของเงินเฟ้อที่เยอะขนาดนี้ครับมันส่งผลให้ราคาสินค้าพลังงานต่างๆเนี่ยครับปรับเพิ่มสูงขึ้นมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาพลังงานครับราคาน้ำมันราคาไฟฟ้าเนี่ยเราสังเกตได้ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหราคาปรับขึ้นจนน่าตกใจมากๆเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วนะครับสิ่งที่เป็นนกลไกตามหลักเศรษฐศาสตร์นะครับที่ธนาคาร ของแต่ละประเทศเนี่ยครับธนาคารกลางแต่ละประเทศเขาจะออกมาทำกันนะครับนั่นก็คือการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะครับ ดังนั้นลองมาดูนะครับผมมีข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยมาให้ทุกคนดูนะครับข้อมูลจากกราฟนี้นะครับเป็นดอกเบี้ยนโยบายนะครับของธนาคารแห่งประเทศไทยในปี 2565 นะครับถ้าดูจากกราฟนี้เราจะไม่เห็นว่ามันขึ้นกี่ครั้งใช่ไหมครับผมสรุปให้นะครับว่าในปี 2565 นี้ครับดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมีการปรับขึ้น3ครั้งด้วยกันนะครับ3ครั้งด้วยกันนะครับ หลายๆคนอาจจะนึกว่าเยอะนะฮะ ต้องบอกว่าแบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยบ้านเราเนี่ยปรับขึ้น3ครั้งนี้เนี่ยต้องเรียกว่า เป็นการขึ้นที่ค่อยเป็นค่อยไปที่สุดแล้วนะครับถ้าเราอ้างอิงจาก การปรับขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับคือเฟดเนี่ยขึ้นหนักหน่วงมาก5หรือ6ครั้งนี่แหละนะครับขึ้นแบบหนักหน่วงมากจริงๆแล้วขึ้นแต่ละครั้งนะครับขึ้นที 0.75 0.5 แต่บ้านเราขึ้น3ครั้งบวกเพิ่มมาแค่ 0.75 นั่นหมายความว่าการขึ้นทั้ง3ครั้งนี้นะครับเนี่ยทั้งหมด3ครั้งนี้นะครับ ขึ้นมาแค่0ครั้งละ 0.25% เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็กลับมานะครับว่าเอ๊ะแล้วไอ้ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันเกี่ยวข้องยังไงกับดอกเบี้ยเงินกู้ใช่ไหมครับผมขอ recap นิดนึงนะถ้าคนที่เข้าใจแล้วก็ทนฟังนิดนึงนะครับเพราะว่ามีหลายๆคนยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับคืออย่างนี้ครับดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยเป็นดอกเบี้ยกลางครับที่เอาไว้ใช้อ้างอิง กับธนาคารพาณิชย์ต่างๆเวลาเขาจะกำหนดพวกดอกเบี้ยเงินฝากแล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้นะครับดังนั้นหมายความว่าถ้าดอกเบี้ยนโยบายที่กำหนดโดยธนาคารกลางมีการปรับขึ้นนะครับมันจะส่งผลแบบกระทบอย่างแน่นอนครับที่จะทำให้ทั้งดอกเบี้ยเงินฝาก แล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยมีการปรับขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับซึ่งในช่วงปีที่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลายปีเราได้เห็นข่าวใช่ไหมครับว่ามีแบงก์ต่างๆออกมาทยอยปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้กันแล้วไม่ว่าจะเป็น MRR MLR หรือว่า MOR นะครับคือปรับขึ้นบางธนาคารปรับขึ้นในช่วงก่อนปีใหม่ด้วยนะครับเรียกว่าเซอร์ไพรส์นะครับเป็นของขวัญปีใหม่กันไปเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับก็มันจึงสืบเนื่องมาในปี 2566 นี้แหละนะครับว่าการขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่ายังคงมีการขึ้นต่อเนื่องแน่ๆเพราะบ้านเราประเทศไทยอะครับเพิ่งจะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ในช่วงปลายปีที่แล้วเอง ซึ่งจริงๆแล้วในต่างประเทศนะครับเขาขึ้นกันมาเยอะแล้วฮะขึ้นมาตั้งแต่ช่วงไตรมาส2ไตรมาส3แล้วของเราเนี่ยเรียกว่า คือต้องเรียกว่าเราเนี่ยพยายามจะประคับประคอง ตลาดการเงินบ้านเราให้มีเสถียรภาพมากที่สุดนะครับแล้วก็ประกอบกับบ้านเราเนี่ยค่อนข้างมีสถานะการเงินการคลังที่ค่อนข้างดีจึงสามารถแบบยื้อยุดฉุดกระชากมาปรับขึ้นดอกเบี้ยในช่วงปลายปีกันได้นะครับ ดังนั้นนะครับในปีนี้ก็ยังคิดว่ายังไม่จบแน่นอนครับในการปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ไม่ว่าจะเป็น MRR MLR MOR ของแต่ละธนาคารนะครับ ซึ่งในช่วงต้นปีที่เรากำลังไลฟ์กันอยู่เนี่ยนะครับธนาคารรัฐทั้ง2ธนาคารครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วก็ธนาคารออมสินเนี่ยยังไม่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้นะครับเพราะเขาก็ตรึงดอกเบี้ยเงินกู้ไว้ก่อนเพื่อที่จะลดภาระให้กับประชาชนนะครับแต่สุดท้ายแล้วผมค่อนข้างเชื่อว่าในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นไตรมาส2หรือว่าเดือนที่2ก็ว่ากันไปนะครับยังไงก็ตามก็หนีไม่พ้นจริงๆครับที่ธนาคารรัฐทั้ง2ธนาคารนี้จะต้องมีการปรับเพิ่มดอกเบี้ยเงินกู้เช่นกันนะครับและสุดท้ายมันก็จะส่งผลกระทบครับให้ ภาระดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายมากขึ้นนะครับเป็นเงาตามตัวไปเลยเดี๋ยวผมให้ดูอีกอันนึงนี่อันนี้คือตัวเลขเงินเฟ้อนะครับของบ้านเราลองดูมกราปีที่แล้วก็คือช่วงก่อนที่จะมี เงินเฟ้อมันจะพุ่งระเบิดระเบ้อนะครับเงินเฟ้อเดือนมกราเนี่ยอยู่ที่ 3.23% ซึ่งเงินเฟ้อในระดับที่ประมาณ 3.23% เนี่ยเรียกว่าเป็นค่าปกตินะครับ บางคนได้ยินคำว่าเงินเฟ้ออะไรพวกนี้รู้สึกว่าไม่ชอบเลยรู้สึกมันเป็นอะไรที่เป็นตัวร้ายเป็นผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆไม่ใช่นะครับเงินเฟ้อควรจะมีครับแต่ควรจะมีให้อยู่ในระดับที่มันสามารถ handle หรือว่าควบคุมได้ครับเช่น 3-4% การที่ประเทศไหนนะครับหรือเศรษฐกิจอะไรไม่มีเงินเฟ้อเลยเนี่ยมันหมายความว่าเศรษฐกิจในประเทศนั้นๆไม่มีการขยับขยายไม่มีกิจกรรมกิจการทางเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจมันเติบโตเม็ดเงินไม่ไหลเวียนเลยครับดังนั้นเงินเฟ้อควรจะมีนะครับแต่ว่าควรจะมีในกรอบที่สามารถควบคุมดูแลได้นะครับแต่เราลองมาดูกันนะครับว่าปีที่แล้วเห็นไหมครับว่าเงินเฟ้อตั้งแต่กุมภาพันธ์เนี่ยเล่นไป 5% จาก3ไป5เนี่ยเบิ้ลขึ้นเกือบ2เท่าเกือบ2เท่านะครับต้องเรียกว่า ดีดไปสูงเลยนะครับ5 5 4 7.1 7.6 นะครับ 7.61 นะครับแล้วผมก็จะไม่ผิดไปพีคเกือบเกือบ8นะครับเนี่ย7กว่าๆเกือบเกือบ8ของบ้านเรา แล้วก็ค่อยๆทยอยลดลงมาแล้วครับกลายเป็น6 5 5.55 นะครับดังนั้นนะครับก็เพื่อที่จะทำให้เงินเฟ้อกลับมาอยู่ในระดับที่น่าพอใจผมคิดว่าตัวเลขที่น่าพอใจก็คือประมาณ 4% 3 ปลายๆแบบนี้ผมว่าน่าจะพอใจนะครับ ก็ไม่แปลกนะครับที่เราจะเห็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายจากธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อคุมเงินเฟ้อให้มันกลับมาอยู่ในภาวะปกตินะครับรวมไปถึงนะครับพอดอกเบี้ยนโยบายในปีนี้ปรับเพิ่มขึ้นแล้ว ดอกเบี้ยเงินกู้ที่ผมบอกไปครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าผมมองว่าปีนี้ดอกเบี้ยเงินกู้น่าจะไปต่อนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่านี่แหละดอกเบี้ยนโยบายปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ก็ต้องปรับเพิ่มไปด้วยให้มันสอดคล้องกันไปนะครับเนาะอ่ะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือภาพรวมก่อนว่าเอ๊ะทำไมบางคนสงสัยว่าทำไมดอกเบี้ยมันขึ้นไม่รู้จะหยุดจะหย่อนจะเอากำไรใช่ไหมนะครับจริงๆต้องบอกมันเป็นนกลไกเพื่อที่จะสกัดเงินเฟ้อนะครับซึ่งเนี่ยเท่าที่เห็นนะมันก็ค่อยๆลดลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าจะลดได้มากน้อยขนาดไหนแล้วจะเอาอยู่เมื่อไหร่นะครับแต่ที่แน่ๆครับก็คือ คนที่ มีภาระหนี้สินนะครับหรือว่าผ่อนสินเชื่ออยู่ไม่ว่าจะสินเชื่ออะไรก็ตามนะ ก็จะต้องได้รับภาระดอกเบี้ยมากขึ้นเป็นเงาตามตัวไปด้วยนะครับทีนี้ครับสำหรับดอกเบี้ยนะครับเงินกู้สินเชื่อบ้านนะครับในเดือนมกราคมปี 2566 นี้นะครับก็อย่างที่บอกไปครับถ้าเราลองสังเกตดูนะสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนมากๆอยากให้ดูดอกเบี้ยเฉลี่ย3ปีแรกก่อนครับเนี่ย บรรทัดเฉลี่ย3ปีแรกนะครับจะสังเกตว่าดอกเบี้ยเฉลี่ย3ปีแรกของทุกธนาคารปรับเพิ่มสูงขึ้นอย่างสังเกตได้ชัดมากๆเลยนะครับถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่ปีที่แล้วเอาปีที่แล้วพอนะครับไม่ต้องย้อนไปไกลนะจะสังเกตว่า อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย3ปีของแต่ละแบงค์เนี่ยเต็มที่ก็คือ2ปลายๆหรือ 3.1 3.2 เนี่ยคือถือว่าเยอะแล้ว แต่ลองดูของต้นปีนี้สิครับ ต้นปีนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย3ปีวิ่งไปถึง 3.5 บางแบงค์วิ่งไปเกือบ4บางแบงค์วิ่งไป4แล้วนะครับดังนั้นชัดเจนมากๆนะครับเป็นภาพที่เห็นชัดมากๆว่าวันนี้ดอกเบี้ย เริ่มปรับขึ้นแล้วใช้คำว่าเริ่มนะครับยังไม่ได้จบนะดอกเบี้ยเริ่มปรับขึ้นแล้วนะครับ และอีกเรื่องที่สังเกตชัดเจนมากๆเลยนะครับนั่นก็คือทุกอันเห็นไหมฮะว่าแทบจะไม่มีดอกเบี้ยคงที่เลยนะครับแทบจะไม่มีดอกเบี้ยคงที่เลยนะครับเป็นดอกเบี้ยแบบลอยตัวหมดเลยดอกเบี้ยคงที่คืออย่างนี้ครับดอกเบี้ยคงที่คือดอกเบี้ยที่ธนาคารกำหนดไว้กับเราเลยครับว่าณปีที่1ที่2เนี่ยดอกเบี้ยมันฟิกคงที่ไว้เลยเท่านั้นเท่านี้ระหว่างทางไม่ว่าจะมีการปรับขึ้นปรับลงของ mrr หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้รับผลกระทบอันนี้คือคงที่ครับ แต่ดอกเบี้ยลอยตัวคือดอกเบี้ยที่บอกเป็นค่า mrr ลบ แบบนี้เขาเรียกว่าดอกเบี้ยลอยตัวครับ ซึ่งดอกเบี้ยลอยตัวเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันมีในทุกธนาคารเลยจากในตารางที่เราเห็นกันนะครับสำหรับคนที่จะซื้อบ้านในช่วงต้นปีนี้นะครับก็สามารถไปลองเลือกนะครับดูธนาคารที่น่าสนใจนะครับแล้วก็บอกอีกนิดนึงนะครับว่าวิธีการเลือกธนาคารเนี่ยเราไม่ได้ดูแค่ดอกเบี้ยนะครับนอกจากดอกเบี้ยแล้วแน่นอนครับดอกเบี้ยเราดูเป็นเกณฑ์แรกเกณฑ์ต่อมาครับเราดูเรื่องค่าธรรมเนียม หรือว่าค่าบริการต่างๆที่แต่ละแบงก์เขากำหนดให้เราบางแบงก์บังคับให้ทำตัวนู้นตัวนี้ Product ตัวนู้นตัวนี้ซึ่งรวมๆกันแล้วถึงดอกเบี้ยมันถูกกว่าแต่พอไปรวมกับไอ้ Product นู่นนี่นั่นมันกลายเป็นว่าแพงกว่าแบบนี้ก็มีนะครับดังนั้นดูดอกเบี้ยแล้วก็ดูเงื่อนไขอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าเขามีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมให้เราหรือเปล่านะครับเนาะก็ยังไงก็ตามเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับให้คนที่กำลังจะซื้อบ้านในช่วงต้นปีนี้นะครับ